มามามาคือเดี๋ยวเราจะทำบุญบ้านแล้ว แต่ของเนี่ยกำลังจัดใกล้เสร็จละ ห้องนี้เนี่ยที่แนนคิดไว้นะ จะต้องมีเตียงไว้รับแขก
ฮะ นอนยังพี่แนนไหนเตียงเอาไงหรือว่าจะต้องละ
ต้องวันนี้เลยแล้วก็ไปลองเลยฝนก็จะตกพรุ่งนี้เช้าแล้วกันรีบไปกันพรุ่งนี้ดีกว่าทันอยู่ทันอยู่อีกสามวันทำบุญบ้านทันอยู่ทันอยู่สวัสดีค่ะเราก็กระโดดมาเลยนะคะ
โอเค ทันทันมา
จากบ้านถ้าเสร็จงานปุ๊บวันนี้ก็รีบเลย รีบมาดูเตียงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำบุญบ้านละ ต้องมี prop ต้องมีของให้ครบละเนี่ยนะคือเตียงเนาะทุกคน ห้องข้างล่างของนายเนี่ยคือโจทย์มันจะต้องเป็น feeling เตียงแบบใครมานอนก็ติดใจ เออ ต้องเป็น feel นี้เลย แล้ววันนี้นั่นอยู่กันที่ SleepCity นะคะ สาขาอโศกคือหาง่ายมากๆแล้วคือจริงๆที่เลือกมาสาขาเนี้ยอยู่กลางเมืองไม่ว่ามีของครบนะคะ แล้วก็ราคาดีนั่นเองค่ะ แล้วก็หลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ เช่นนะวันนี้ที่ติดใจมุ่งมั่นมาดูเนี่ยก็คือมี King Koil ค่ะ D Master นะคะ แล้วก็ Sleep Happy นั่นเองค่ะ คือมีอีกเยอะเลยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือเลือกที่จะมาลอง test ซื้อเตียงที่นี่เนี่ยต้องมาซื้อเตียงแบบนอนเลยอะไรเลยแกสิบปากว่าไม่เท่าตัวลองนะนี่ค่ะ D Master นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยก็มาจากเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ เขานำวัสดุจากทั่วมุมโลกมาประกอบเป็นที่นอนเลยค่ะ อันเนี้ยคือออกแบบมามันจะดูโดดเด่นดูหรูหราโรงแรมชั้นนำเขาชอบไปใช้กันเอานี้คือแบรนด์ Dream Master อ่ะเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขามีใบทรงใบ cer นะคะ เพื่อการันตีเลยว่าแบบด้านการผลิตคุณภาพแล้วก็ความสบาย คุ้มโอ้ยพร้อมหลับแล้วหาวแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขายังมีอีกหลายแบรนด์พี่แนน
อ่ะไปดูแบบอีกแบบแบบเวลาตัดสินใจซื้อที่นอนนะคะ ซื้อฟูกแบบเราจะต้อง test แล้วนอนจริงๆด้วย เพราะว่าแบบมันมันตอบยากไง เพราะว่ามันจะรู้ก็ต่อเมื่อเราหลับไปแล้ว เราก็เลยจะหลับโชว์ไป และมาถึงอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็คือ King Koil ค่ะ แบรนด์นี้ดังไปทั่วโลกเลยค่ะ แพทย์ชั้นนำทั่วโลกอ่ะ รับรองมาเลยค่ะว่านอนแล้วเลิศเออเขามีสองรุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกรุ่นแพลตินัมค่ะ คือนอนแล้วก็เย็นไปเลยนะ จากชั้นวัสดุ Active Gel Foam เขาว่าจะดูดซับร่างกายเรานะคะ แบบว่าปรับให้ร่างกายเราอะดูดซับความร้อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความเย็นให้กับที่นอนทำให้เราเนี่ยหลับสบายมากขึ้น แล้วสปริงเขาอะค่ะ เป็นสองชั้น เป็นนวัตกรรมที่แบบลอดจากอเมริกาเลย แล้วคือเวลานอนอะก็คือจะไม่ปวดหลังปวดตัวนั่นเองค่ะ อันเนี้ยคือเหมาะกับสรีระใดๆ แต่ยังไม่หมด เพราะว่าจริงๆมีอีกแบรนด์หนึ่งเพราะว่าเวลาเรามาแล้วอะไหนๆอะที่ SleepCity อะเขามีหลากหลายแบรนด์ เราก็จะต้องนอนให้ครบหมดก่อนค่ะ ไปละโอ๊ย และตรงนี้ก็เป็น Sleep Happy นะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ก็คือแล้วแต่ความชอบ พูดยากอ่ะ จริงๆอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลจริงๆนะ ในเรื่องของเตียงอ่ะ เพราะหลายคนก็ชอบนิ่ม บางคนชอบแข็ง บางคนชอบแบบนี้ คนชอบสปริง บางคนชอบยวบ เอาแล้วแต่ความชอบ แต่อย่างที่น้องแนนเลือกไปเนาะ ก็คือชอบเป็น feeling แบบนั้นเลย เล็กๆน่ารัก นอนกอดกันแล้วก็นิ่มๆเลยค่ะ เอาจริงนะ คือแบบเลือกอยู่คนเดียวตั้งนาน จนพี่เซลบอกว่ามานี่ นี่คือแบบจุด peak เลย ใครมาเจอเตียงนี้คือต้องสยบหมดเนาะ ดูดวิญญาณ
ใช่
แนะนำหนูหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูเป็น King Koil รุ่น Platinum นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือความนุ่ม
ค่ะ
ของตัว Arctic Gel Foam ค่ะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นโฟมที่มีเม็ด bead เก็บความเย็นอยู่ทั่วบริเวณเลยทำให้เวลาเรานอนนะคะเราจะรู้สึกว่ามันไม่อบหรือไม่ร้อนนะคะเพราะเวลาปกติเวลาเรานอนเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีความร้อนระบายออกมาตลอดเวลาที่เรานอน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นที่นอนที่ไม่มีคุณสมบัติพวกนี้ค่ะ เวลาเรานอนเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันอบอ้าว นอนแล้วรู้สึกไม่สบายตัว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคุณสมบัติของตัว Arctic Gel Foam ตัวนี้ค่ะ เรานอนแล้วเราก็จะรู้สึกเย็นกว่าวัสดุทั่วๆไป
โอ้
ทำให้เราหลับลึกขึ้น ลองขึ้นไปนอนดูได้นะคะ
ได้เลยค่ะ คือนุ่มมากขนาดแค่แบบ เอาก้นสัมผัสอะก็คือนุ่มมากๆหลับได้เลย
ถ้าสังเกตดูเวลาเรานอนตะแคงนะคะ เราจะรู้สึกว่าชั้นวัสดุเนี่ยเขาปรับยุบไปตามสรีระของผู้นอน ซึ่งปกติถ้ามันไม่ปรับหรือยุบไปตามสรีระของเราอะค่ะ เราก็จะรู้สึกว่านอนแล้วมัน
แข็งมันปวดหลัง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ปวดเมื่อยเวลาเรานอนท่าเดิมนานๆหลายชั่วโมง
อุ้ยดูดวิญญาณของจริง
นี้ลองนอนหงายดูก็ได้ค่ะ
สบายมาก นอนได้เลย
ตื่นก่อนตื่นก่อน
แกเข้าใจคำว่าตกหลุมรักปะ
เออเป็นไง
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เลยอะอุ้ยคิงคอยรุ่นแพลตินัมคือเลิศเกิน แล้วเย็นจริงๆนะ ทุกคนต้องให้ดูก่อนว่าในห้องเนี้ยไม่มีแอร์เลยนะ แต่แบบสัมผัสผ้าเนื้อเนี่ยนะสัมผัสกับตัวเตียงอะคือเย็นมาก อันนี้ Amazing นะหนูเอารุ่นนี้ดีกว่าค่ะ อ่ะระหว่างนี้ก็รอนะคะทำเรื่องจัดทรงจัดส่งใดๆอะไรอย่างงี้ พี่เขาก็น่ารักมากนี่ บอกว่า add on เพิ่มบอกไม่เอาไม่เอาเขาบอกว่าอืมฟรี ก็คือถ้าเกิดสั่งคิงคอยวันนี้นะคะ ก็คือจะได้รับได้หมอนได้ผ้าปูได้อะไรได้ โอ้โห ยกเซต เอาดีๆนะ คือแบบว่า SleepCity อ่ะเขาไม่ได้มีแค่ที่นอนขายอย่างเดียวนะ เขามีเตียงด้วยมีอย่างอื่นอีกด้วยนะจ๊ะ แล้วนายชอบตัวที่อะไรปะเอาของเก่าเนี่ยมา trade นะ เพื่อได้รับส่วนลดเพื่อได้ของใหม่กลับบ้านอีก อุ๊ย อันเนี้ยชอบ แล้วผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะแก ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย มีบริการติดตั้งในเขตกทมแล้วก็ปริมณฑลสาวสวยอย่างฉันอยู่บ้านคนเดียวโสดๆเนี่ย ไม่ต้องห่วง พี่เขาจัดการให้หมดจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปลงคิวก่อนว่าวันไหนเพราะว่า ตื่นเต้นแล้วอ่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนน้องขยายฟูนะหืมที่สุดของที่สุดรุ่น Dream Master นะคะ มีโฟมรังไข่สองชั้น คือรุ่น Dream Master อ่ะเขาจะจัดเรียงกระดูกของเราทำให้ไม่ปวดหลังนั่นเองคือนอนสบายขึ้นแนนชอบตรงที่เขามีโฟม Arctic Cool Gel Memory Foam คือช่วยทำให้ร่างกายเราอะปรับทำให้เย็นเวลานอนก็คือสบายนั่นเอง และเป็นยางพาราแท้จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟูแล้ว เมื่อกี้มาแบบเหมือนแหนมเนาะพี่เนาะแหนม ตอนนี้ออกมาเป็นแผ่นแล้วนี่ค่ะ เป็นรุ่น Heaven นั่นเองค่ะ เมื่อกี้คือแบบมากลมๆอ่ะ ตอนนี้คือแกะออกมาใหญ่บิ๊กบึ้มแล้วแกแล้วก็นิ่มเด้งเด้งเด้งมากเลยอย่างที่แนนบอกไปว่าอันนี้เป็นหลากหลายโรงแรมชั้นดังชื่อนำใช้กันนะคะ และแนนชอบตรงที่ว่าป้องกันเชื้อราไรฝุ่นนะคะ ตัวยางพาราเนี่ยก็คือช่วยไงไม่ปวดหลังไม่อะไร อันนี้คือถูกใจมาก และยังมี T-Zone Iso Coil Technology ลดการสั่นสะเทือนของคนที่นอนข้างๆ เผื่อบางทีเราลุกไปห้องน้ำไง เราลุกอย่างนี้ใช่ปะฝั่งนู้นไม่ขยับเลย นิ่ง คือไม่มีปัญหาว่าตื่นขนาดหลับ แบบเพื่อนลุกเรานอนนอนเรานอนเพื่อนลุก ไม่มีจ้ะ แต่ช้าแต่นัน F มาสองแบบนะคะ อันนี้คือ Dream Master แต่อีกอันนึงนี่คือแบบ บอกเลยนะ มาบ้านฉันอะดูดวิญญาณ เดี๋ยวให้ดูอีกรุ่นหนึ่ง และนี่ก็คือ King Koil นะคะ แนนชอบตรงไหนรู้ปะเขามีเทคโนโลยี Arctic Cool Gel Memory Foam ก็คือทำให้เราเย็นตลอดทั้งคืนนั่นเองค่ะ แนนอะชอบตรงที่ว่าเขานิ่มแต่ไม่ยวบ แล้วที่สำคัญคืออะไร เวลาเราขยับนี่ ฝั่งทางนั้นไม่ขยับเลย นิ่งมากนะคะ ก็คือลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปทำอะไรนะคะ ข้างๆเราไม่มีตื่นแน่นอนจ้า คืนนี้เคาะและเอาเตียงนี้นอน เอาเตียงนี้ไว้ต้อนรับแขก ส่วน Dream Master ก็เอาไว้ห้องนอนน้องแนนแนนเลือกเป็น King Koil รุ่นแพลตินัมนะคะ หลายคนอาจจะงงว่า อ้าวพี่แนน F มาสองรุ่นเลย Dream Master รุ่น Heaven King Koil Platinum ต่างกันยังไง หนูอยากซื้อตามแต่หนูอยากซื้อได้แค่หนึ่งอย่างเนี่ยจะต้องซื้อยังไงดี เอางี้แล้วแต่ความชอบ ส่วนตัวเนี่ยนะแล้วแต่ feeling ของแต่ละวันก็เลย F มาสองอย่างเลย แกเข้าใจ feel ป่ะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า King Koil อ่ะเขาจะมีความนุ่มกว่า แต่ถามว่าตัว Dream Master Heaven เขาจะมีความแบบแน่นๆกว่า เออ แล้วแต่ความชอบ แกชอบแบบไหน คือตัว King Coil อะผ้าเขาอะไม่บุใหญ่ เออ เข้าใจไหมเวลาเรานอนเนี่ย คือเนื้อเราอะมีแค่แบบเหมือนสัมผัสตัว Memory Foam ได้เลย ก็คือจะให้ความรู้สึกเย็น พูดตรงๆนะ ดีทั้งสอง มีเงิน F เลยสองอย่าง มีห้องเหลือ F เลยสองอย่าง ใช้ขนาดห้องไม่พอนะ F เลยจากสองอย่าง เพราะว่ามันเลิศ ใส่ใจกับการนอนเนี่ย มีใช้แบบครึ่งนะคะ เพราะว่าเราใช้ร่างกายเราเปลืองมาก หนึ่งร่างกายไม่มีขายที่ไหนนะคะ แต่เตียงมีขายที่ SleepCity ถ้าอยากร่างกายดีซื้อเตียงดีนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปปูผ้าปูที่นอนให้สวยสับก่อน แล้วก็มาลองหลับกันคืนนี้ดีกว่าค่ะ หลังจากจัดบ้านเสร็จนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็จะทำบุญบ้านแหละ แต่ว่ายังไม่ได้นอนห้องนอนตัวเองนะ เพราะยังไม่เสร็จค่ะ คือทำบุญบ้านก่อนแหละ เพราะว่าเลิกงามยามดีมาละ แล้วก็นี่ที่ครั้งที่เราไปถอยมาจาก SleepCity ก็คือได้ Dream Master มา แต่ว่าจะไว้ห้องนอนตัวเอง แต่ยังไม่เสร็จ วันนี้ก็เลยเป็นห้องรับแขกตรงนี้นะคะ อุ้ยนุ่มมาก King Koil อุ้ยหรือว่าฉันสลับเอา
ดูดวิญญาณเลยเปล่า
King Koil ไปนอน คือนุ่มมาก
คือถ้าแบบข้างบนเสร็จอะเอาเตียงเนี้ยขึ้นไปได้เลยอะ
เฮ้ยนุ่มมากเฮ้ยคิดถูกมากขนาดวันนั้นนอนแค่แป๊บเดียวนะ test แบบประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่แป๊บปะวะ เขา test เตียงกันนานสุดกี่ชั่วโมงหรอ แต่ฉัน test ไปครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงนะตัดสินใจถูกมากเลยอะที่เอา King Koil มาโห แล้วตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะคะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าทำบุญบ้านทุกคนอุ้ยนุ่มมากเลยอะอุ้ยนุ่มมาก พรุ่งนี้เช้าพร้อมรับบุญค่ะ
พี่แนน ตื่นเขามากันหมดแล้วทั้งบ้าน
อ้าวโอ้ย
หลับสบายไปปะ
เตียงดูดวิญญาณมีจริง
คือตอนเนี้ยทุกคนในบ้านมาครบแล้ว
โอ้
ตื่นเร็วตื่นเร็วทุกคนทุกคนฟื้นแล้วทุกคนทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
ต้องตื่นละ
โอ้ย สบายไหมวะ
คือนัดพักกี่โมง
แปดโมง
เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
จะบอกแล้ว
เตียงหลับสบายเกินไง
หลับมากสบาย เอาละค่ะ ก็คือจะทำบุญบ้านนะคะ แต่ว่าน้องแนนก็คือแบบต้องจัดแน่นจัดเต็มไม่ทำแค่บ้านเราอย่างเดียวเราก็ต้องทำศาลพระภูมิด้วยนะคะ เริ่มพิธีการได้เลยค่ะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสังฆังนะมามิ อันนี้
เอาจริงฉันก็อิ่มเอมแล้วนะ ขนาดพระยังมาไม่ถึงนะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ วันที่ทำบุญบ้าน คือรอบ้านหลังเนี้ยมาสองปีนะทุกคน ทุกอย่างมันดูเหมือนนานมากอะไรเงี้ย รอจนแบบไม่ feel รอจนแบบรู้สึกไม่ตื่นเต้นแล้วอะแต่เอาจริงเมื่อคืนนอนคืนแรกก็ตื่นเต้นอยู่ดีนะ หลับฝันดี แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อกี้ตอนอาบน้ำก็เลยรู้สึกว่าแบบยินแนนแกมันเลิศว่ะ เอออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าไปข้างในบ้านกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าแต่ละคนที่มา งานทำบุญบ้านน่ะ เขาให้อะไรนั่นกันบ้างจ้า
มาแล้ว
เลขาสาวฉัน
เพราะรู้ว่าที่บ้านพี่แนนต้องการอะไรมากที่สุด แอร์มีแล้วหลายตัวมากในบ้านขาดพัดลมค่ะ
แต่เป็นสิ่งสำคัญนะ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าแนนบอกทุกคนที่มาทำบุญบ้านแนนว่า ไม่ต้องซื้ออะไรที่มันหรูหรา
อืม
ไม่ต้องซื้ออะไรที่มันแบบแพง
อ่ะ
หรืออะไรที่มันแบบ
เป็นพ็อปอะไรอย่างเงี้ย
ของตกแต่งเป็นพ็อปไม่ต้อง ฉันซื้อหมดแล้ว ฉันขอใช้
เออ
ฉันขอของใช้ แล้วยายหยกซื้อไม่ได้ถูกจิตถูกใจฉันมาก
พัดลมเลยที่บ้านยังไม่มี
พัดลมอันไหนน้องเค้กให้อะไร
ใช่
อาของหนู
คุณแม่
นี่เลยพี่แนน
น้องเค้กเนี่ยเป็นอะไรที่ฉันรู้สึกตาตึงมาก ถุงขยะ
ถุงด
เฮ้ย อันนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นนะเว้ย เหมือนเวลาไปเยี่ยมแม่และเด็กอะเราซื้อแพมเพิร์สไปให้อะมันเป็นสิ่งที่เขาได้ใช้จริงๆอะ
ำจริงจานนอน
ซื้อจานซื้ออะไรมาให้เออ
ดูแก้วดูลาย
น่ารักมาก
เข้ากับพี่แนนสุด
ยายเคเขารู้ว่าเป็นฉันไง มีคนหนึ่งที่ให้ของฉันมา
ร่มเย็นเป็นสุข
ก็คือพี่จันแม่บ้าน อันเนี้ยให้มาถูกใจสุดๆ แล้วไปเอามาจากไหนไหมเอาจากบ้านเกิดชีเลยนะ ประเทศบ้านเกิดชีเลย นี่พี่จันให้มา แบบตัวเด็ดตัวดังเลยอะ ชัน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 คือพี่จันรู้ว่าน้องแนนมูนะคะ แล้วพี่จันกลับประเทศตัวเองเนาะ กลับลาว ก็เลยเอาองค์พระพิฆเนศมาให้นี่เลย ปางเสวยสุขสุดๆ แล้วหน้าตาองค์ท่านน่ารักอะจิตใจดี พี่จันเขารู้ใจฉันสุดๆเลยนะ แล้วก็ภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างคือสวนนะคะ ก็คือว่า ทำได้ดีตอบโจทย์ความต้องการของแนนแบบสุดๆ อยากให้มีพื้นที่สีเขียวแต่ไม่มาก เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบมด ไม่ชอบต้นไม้ ไม่ชอบรดน้ำ แล้วอันเนี้ยทำออกสวนออกมาได้ดีมากๆ เป็นสวนอังกฤษสวนอังกฤษอะไรว่าไป สวยมองจากมุมห้องพระก็สวย จริงๆ ตอนแรกอะ chandelier ตรงเนี้ยจะไม่มี แต่ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วต้องมี แล้วฉันก็ไปตามหาเฟ้นหาว่าเออจะเป็นอะไรดี จะเป็นคริสตัลแบบไหนดี แต่ความเป็นน้องแนนนะคะ ก็เลยจะมีความเป็นแมงกะพรุน มีความแบว มีความน่ารักอยู่ในตัว ก็เลยจัดมาเป็นอันนี้นะคะ แล้วภาคภูมิใจกว่านั้นคือซื้อมาถูกอะ สี่ห้าพัน นุ่มไหมเอิร์ธ นุ่ม โอ้โหกูนายก็ไม่อยากตื่นเลยโอ้ย เฮ้ยตรงเตียงดูดวิญญาณเหรอเอิร์ธ
หลับแล้วฉันง่วง
โอ้ยแกเตียงนี้ดีเกินอ่ะ เตียงดูดวิญญาณหลับแล้วเจง
จะอะไรขนาดนั้น
มันดีมากแก
แค่นั่งปุ๊บมันจะหลับเลยเหรอ
มันนิ่ม
อันนี้ตายแล้วค่ะ
อุ้ยหกฟุตนอนได้สี่คนเลยอ่ะ
เวอร์นะเจเจ
ดูดิ
คือพระไม่สวดจะที่จะหลับละ
จริง
เออ
คือยังไงนะ
ยังไงนะ
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop.
If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh.
เอางี้ทำบุญบ้านนะคะ ก็คือแบบว่าเหมาเอาหงอาหารมาเลยขนมขนมครบพร้อมอะไรอย่างนี้ แล้วก็แต่ว่ามีอย่างหนึ่งคือหม่าม้าทำให้ก็คือว่าแกงเขียวหวานนะคะนางทำเองก็เลยแบบว่ามีเป็นกับข้าวอย่างอื่นที่ไม่ใช่แกงเขียวหวานก็จะมีเป็นแกงจืดนะคะเต้าหู้ไข่สาหร่าย อันนี้ผัดคะน้าปลาเค็ม ผัดกากหมูอะไรสักอย่างตามมาติดๆกับห่อหมกห่อหมกน่าอีสมาก นี่ผัดเต้าหู้ และอันนี้คือข้าวนะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือนั่นอะเซตไว้ว่าเหมือนแบบแขกมา สามสิบ คน แต่เอาเข้าจริงไปไปมาอ้าวบ้านเรามีไม่ถึง สามสิบ คน คิดไปก่อน คิดเผื่อ เดี๋ยวแขกมา เดี๋ยวจะไม่พอ ใหญ่ไปก่อน เหลือดีกว่าขาดค่ะ ขวัญ
อันนี้ถ้วยขวัญ อันนี้ถ้วย
มาตักมาไม่เห็นกูนั่งอยู่อย่างเงี้ยมาก็
เอาไปเลยทีเดียว มาอีกหนึ่งถ้วย ให้มึงแดกผู้เดียว
โอเคอ่ะอันนี้ของเพื่อน
สองถ้วย
แบ่งกันกินนะ
อันนี้ของคนเดียว
อันนี้ของฉันจริง
ของฉันเอง ขับรถมาหนึ่งชั่วโมงเพื่ออะไร
จริงเหรอ
เพื่อแกล้งจะใช่ค่ะม้า
สุดแมปค่ะม้า
สุดแมปหนูอยู่สุดแมปเลยอยู่นู้นโยนนู้นเลย มาเพื่อการ
เออกินสองรอบ
เผื่อเผื่อห่อด้วย เอาดีๆ
ขอกลับบ้านด้วย
ไม่ได้พูดเล่นนะคะ หนูเอาจริงนะคะ
แนนบอกว่า
Turn it up.
นึกไม่ถึงอ่ะภูมิใจเขานะมีวันนี้อ่ะภูมิใจเขาวันนั้นที่เขาพามาดูวันแรกมีแต่บ้านเปล่าๆมาเห็นอย่างนี้นะบอกตรงว่าปลื้มใจมากเขาเก่ง
เก่งจริงอายุแค่นี้ สุดยอดเลยแรกๆมาดูนี่นะ
ข้างในนี่คนละเรื่องเลยมันมันมันสวยทุกอย่างมันได้สัดได้ส่วนลงตัวแล้วบ้านมันโปร่งคือเดินเข้าไปแล้วรู้สึกสบาย
ไม่รู้อะไรมาเกิดนะสองพี่น้องนี่เก่งมาก
ไม่ไม่ได้อวยลูกตัวเองนะแต่บอกตรงๆว่าเก่งจริง
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ก็เฮงๆปังๆอ่ะ
ต่อไปข้างหน้าเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้แล้วเขาจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งดีๆ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบ้าน
เออมีความสุขมีลูกเต็มบ้านแฝดแล้วแฝดอีกยิ่งดี
ถ้าได้แฟนก็ให้แฟนรักเยอะๆให้แฟนรวยๆ
We got this. Turn it up, turn it up on a higher level. Turn it up, turn it up.
และนี่ก็คือวันทำบุญบ้านนะคะของน้องแนนค่ะ หลังจากรอคอยกันมาเนิ่นนานนะคะ วันนี้ก็มาถึงนะคะได้อยู่บ้านแล้วเราก็ฝากติดตาม Hometour อี พี ถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปทำกิจกรรมเล่นกันในบ้านก่อนนะ ไปเด็กบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Turn it up, turn it up on a higher level. Turn it.